สวัสดีวันนี้วันจันทร์ สวัสดีวันนี้วันโชคดีเป็นว่าโชคดีอย่างที่ ได้ของฝากจากป้าน้อยข้าว2 สอบ แล้วก็อะไรเนี่ยหมกเขียดฮวกอะไรนะที่รวมๆกันนะป้าน้อยก็สอนมาให้สัก3-4 ถุง แล้วก็หมกปลาคอน้อย แซ่บ แล้วก็ไปฝากประคบน้ำเพื่อกันได้กระเทียมมาอีก3 โลนะ ขอบคุณหลายๆสำหรับน้ำใจคุณนะเดี๋ยวจะทิปให้อยู่ป้าน้อย บ้านน้องคูนแค่เหนืออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นแก่นแก่นคุณนะ แล้วก็ของน้องสาวคนสวยกุมภาพันธ์ว่าแหนมเนืองอายกินเป็นบ่ <laughs> กินเป็นเบิด <laughs> บอกหลายคนนี้มันเพิ่นตะฟังเพิ่นว่าเอาไปเปิดเจอกันแล้วก็ไทยปวดจ้าดประลาดปาดปืดไปเลยครับผมผลงานเพลงที่พี่ซื้อว่าอันเก่าละฮ่มสะแบงแท้ใจบ่รู้ว่าสิร้องเพลงใดก็ร้องเพลงเก่า คนผู้เก่าร้องเพลงเก่าผู้ลางคนบุญทางร้อยเอ็ดว่าคือบ่เห็นอายไลฟ์สดแม่นแล้วบ่ไลฟ์สดไป <laughs> มาแล้ว <laughs> มาแล้วผู้ทั้งไปกินบุรีไม่เป็นไรที่ไหนก็เหมือนเดิม เยอรมนีก็คุยอ๋อฮอลแลนด์ก็คุยกันแล้วเกาหลีก็คุยกันแล้วบ่เป็นหยังอยู่ไสก็คุยกันได้ฝากไปทางผู้ดาภูเขียว ขอดูแต่บ่เห็นกดไลค์กดแชร์จักเที่ยนะก็ไม่เป็นไรเฮาก็กดให้คือเก่าล่ะทีมงานนี่ทีมงานบ่ไลบ่เลิกครับผมทางภูเขียว มารับอยู่ไสก็ไปสารคามก็ไปอุดรก็ไปว่าซั่นว่าแต่บ่ฮับเฮาไปนำจักเที่ย กับผลงานของ บอยศิริชัย <coughs> อันนี้ไก่ศุภชัยครับผม ชายทุ่งชุมแพ สำหรับมาไล่น้ำใจนะครับออนไลน์เสียเบอร์โทรศัพท์เสียเบอร์บัญชีให้เยอะผู้ใดมากับแมสเซจมาครับผม ใต้ต้นสะแบงพระทางปงแรงดังวอนวอนใจหำฮี หำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไพรไปอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม ป่านนี้เจ้าคงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนัดนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้งโรยราสะแบงคงรู้อ้ายเศร้าสำได้ ยังมาหาเพลงร้องได้เยอะลงไปกรุงเทพแล้ว มาแล้วสาวโดนหัน คนไข้สัญญาใจไว้กับอายกับอายสร้างมาไล่ดอกลืมง่ายสร้างมาป่าปล่อยอายปล่อยอายให้ยืนเซออยู่ผู้เดียว ทางเที่ยวแต่ก่อนเป็นขี้หินแห้งหอดยามแล้งไอผ้ายางเบิ่งสะแบงเป็นดอกบัวในผูน้องสุดสะอ่อน มอมแต่ว่ามันสีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบักอายสีแดงเข้มย้อนหักจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่ายเป็นตาหนายคักแท้นอคนเฮาความผิดหวังจากเจ้าเก็บเทื่อนี้เกือบแม่นตายพุ่นตัวน้อง ผู้เปี้ยวคนบ้านเดียวกันเนี่ยอยู่บ้านไผ่ได้เนี่ย นั่งมือนั่งมองจากสีห้องใส่ไผ่ สุดท้ายคือต้องทำใจขออวยพรชัยให้เจ้าสูงค่า ต่อจากนี้ไป บ่เสือผู้ใดยานมีน้ำตาสิอยู่เหตุไรเหตุนา อยู่ตามประสา หนุ่มนา คนจน ผู้เปี้ยวอยู่น้องอ่ะอยู่นะก็ อยู่น้องสองห้อง มีเพื่อนอยู่น้องสองห้องอยู่ คนทางวันเดียวกันนั่นแหละ บ้านทางรถไฟผ่านก็เอิน ก็ไม่เป็นไรวันนี้เราก็จะอยู่คนเดียวแบบเงาเงาไหมไม่เพราะวันนี้เราโชคดีแต่เช้าแล้วนะ มาแล้วคนสวยเด็กน้อยปกตินอนก่อนมูอีกได้ป่ะเนี่ย ไปตามคำขอครับพอ ครับ ฝากเป็นกำลังใจเพื่อนๆครับผมหลายๆคนครับผม ไปหาพระรับศีลรับพรก็ขอให้โรคดีร่ำรวยร่ำรวย หอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแทนอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามหาเจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่คอมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกวันบอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนในพ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทางขอบคุณครับคุณวรรณา ขอให้สุขภาพแข็งแรงสวยๆรวยๆกว่าใครนะครับ คุณเด้คุณธรรมดาเด้ <laughs> มาแล้วผู้ที่จะเปลี่ยนงานเกษียณเลี้ยงรุ่นเลี้ยงเลื่อนนะ คนสีรวยจะช่วยไม่ได้ครับเสียงเพราะมากขอบคุณครับ สาธุสาธุ คาตาเบาลืมท่องคาถาให้ ก็ไม่เป็นไรครับผม สวัสดีท่าน ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจน วอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยนำทาง ครับผมเราก็อยู่ไงเราแบบไม่เศร้าไม่เหงานะแต่ว่าเราก็อยู่ได้ จังใดก็แล้วแต่ กุหลาบแดงกุหลาบดำก็บ่ต้องมาเด้อมื้อนี้เด้อ เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิบ่ลำ เพราะวันนี้เราจะไม่ลำไง อย่าฟ้าวใจเย็นๆดนตรีก็อย่าฟ้าวมาให้เว้านำกันสากอน ให้เว้านำกันสากอนเขาขอไปไลฟ์สดไปร้องเพลงอะไรนะ วันเกษียณ นั่นแหละเขาขอเพลงอยู่อย่าใจเย็นไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวที่บอกเพลงอยู่ดอกใจเย็นๆอย่ารีบร้อน ให้ฟังก่อนเด้อคุณตานิทานดังพวมาแล้วเอาร้องเพลงนี้ให้คนสวยที่ทาง ให้คนสวยทางชัยภูมิ สงสัยตอนนี้คือสิ <laughs> อาการน่าเป็นห่วง ว่าสิร้องเพลงให้ฟังอยู่บ่ได้ร้องดอกมื้อนี้ก็สิร้องเพลงนี้ล่ะให้ฟังคือเก่า เพิ่นว่าเพลงเดียว ของมันเป็นของขวัญ เอาไปกันครับผลงานที่มีชื่อว่าของมันเป็นของขวัญครับผมของขวัญจังไหนคือว่าจังซั่นเนี่ยคนบ้านนอกก็บอกสิล่ะของขวัญของขวัญคือจังหวัดขอนแก่นนี่ล่ะเพิ่นว่า ฝากไปดีใจหลายๆคนครับผมที่ยังอกหักอยู่ก็ไม่เป็นไรถ้าใครไม่อกหักก็ฟังกันเป็นเพลินนะครับผม เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมสำหรับพี่น้องทางท่าลี่ครับผม สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงิน3 ปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้เพื่อเป็นของมันผู้สาวฮอดวันสัญญาลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาวหูข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจ สถานอายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญา เขา จบตอนน้องเข้าพาขวัญ อายกลืนน้ำตาเข้ามาเป็นแขกช่วยงานสร้อยที่เตรียมมันห่อมาเป็นของขวัญแทนใจ หากบอกกล้าใส่เก็บไว้ให้ลูกดื้อลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียหักแล้วอย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนพายก่อนลาใจไปชั่วชีวิตสร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมันตีนกา มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสิหนี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู่งานอีกที จากบ้านวันนี้อายบ่มีน้องยืนส่งทาง ขอเพลงแน่คือมีจัดทั้งสั้นไม่ขอก็จะจัดให้ทางท่าลี่เดี๋ยวจัดไปจัดไปคือว่าฮักกันแล้วดีกว่าสร้างกันเนาะครับพี่น้องเนาะไปทางพุ่นน่ะเรื่องเราแน่ว่าเลยที่ว่าเรื่องเราเรื่องยาเพื่อนะมันว่า สร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสิหนี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู่งานอีกที จากบ้านวันนี้อายบ่มีน้องยืนส่งทาง เพิ่นยังว่าฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวไปพุ่นกินเหล้ากับแก้มพร้อมกันได้ซอยอันนี้ก็ซอยเวลา ฝากไปถึงเจนิดด้วยครับผม เจนิดบ่เป็นเจแม่พี่นิดตายแล้วเดี๋ยวก็ถึงได้อีกก็ตมา ไปกันต่อกับผลงานที่มีชื่อว่ามักสาวทะลีครับผมสวดเปิด มารวดจวดจ้าไปสักพี่น้องทั้งบ้านปากห้วยแน่บ้านแก่เท้าแน่ไสยบุรีพร้อมฝั่งลาวแน่ก็ได้เพิ่นว่านี่บ่ธรรมดาที่บอกเราก็ได้ทางเลยด้วยเพื่อนๆอยู่ทางเลยเยอะอยู่ ฝากไปถึงดาบไพบูลย์บุญเพลงด้วยดาบอดุลกิจดาบอดุล สุภกรน้องต๊อกด้วย หลายๆคนแหละครับพี่น้องทางจิตเกษียณแล้วมาวันที่30ว่างบ่มาลองเพลงให้อายซ้ายในเด้อนะไปได้บ่ได้คาโตวิดอกเมาเดียว มักสาวทาลีเต็มที่แล้วเฮา บ่มีเงินไปแต่งเขา ได้แต่เฝ้าเขาอยู่ทุกวัน แค่บักยมดองที่ซื้อให้น้องกินนั่น ก็เจียดเอาเงินรายวันรับจ้างถอนมันมาซื้อให้กิน เงินแต่งตัวเจ้าสิเอาใส่นอเคยไปเว้าแม่ก็พอมีแต่ว่าบอกูบ่ได้ยิน แค่ซื้อผักแป้น กะแลนลบไปลบปีน ตั้งแต่สิอยู่สิกินยังเอาที่ดินละไปตะเจกหง ได้ฟังพ่อแม่ เพิ่นแชออกมาจังสัน ก็เหมิดปัญญาคือกัน หอดทางตันแล้วอนง ครั้นสิชุดเอา กะยานได้เข้าในกรง ได้แต่เศร้ากับงงนั่งตรงมงพิงองค์มังกร มักสาวทาลีบ่มีเงินแต่ง ทายแน่เด้อคำแพงสิไปหาแบงจากปีสากล พอปนกะสิปน ว่าแต่ได้คนตางอนยอมตายเพื่อสายสมอนบ่สันนายนอนบ่หลับแท้แท้ ฝากไปถึงสารวัตรเชิดน้ำพรม สาวยุพินด้วยไล่ยุพนะพันยุภัยเด็ก พินสุวรรณท่านว่าเพื่อนฝูงเก่าๆครับผมฝากไปถึงวนิชาคาเฟ่เก่าด้วยประเด็นประเด็นสมองเรื่องเก่าฮักแท้นะขอเพลงดาวเคียงเดือนป้าเพลงผู้ใดน้องบัดเนี่ย ได้ฟังพ่อแม่ เพิ่นแชออกมาจังสัน ก็เหมือดปัญญาคือกันหอดทางตันแล้วอนงครั้นสิชุดเอา กะยานได้เข้าในกรง ได้แต่เศร้ากับงงนั่งตรงมงพิงองค์มังกร มักสาวทาลีบ่มีเงินแต่ง ทายแน่เด้อคำแพงสิไปหาแบงจากปีสากล พอปนกะสิปน ว่าแต่ได้คนตางอนยอมตายเพื่อสายสมอนบ่สันนายนอนบ่หลับแท้แท้ คิดฮอดสมัยยุทธาลีเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> พุ่นนะเพิ่นว่า แต้มแต้มแต่แรมแทมแทมตึมตึมตึม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ตึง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 คนหายไปไหนหมดหายไปเราก็จะร้องเป็นเพลงสุดท้ายขอบคุณไปยังปะน้อยคือเก่าล่ะพี่สาว อ่ะ เพลงเก่าๆครับผมนักร้องยุค80มาได้เหมือนว่ามียุคนั้นยุคนี้มันธรรมดาเด้ ฝากไปทางน้องสาวเราน้ำแน่ ฝากไปดูใจใครๆหลายๆคนที่มีความหลังเหมือนเดิมครับผมผลงานเก่าๆของพรชัยวรรณศรีเป็นตะ cover บ่เพลงนี่ บ่เป็นตะ cover กับสิ cover อยู่ผู้เดียวนี่แหละ <coughs> คือทอดอย่างแห้งเมื่อเห็นป้องแป้งที่เจ้าเคยทาได้กลิ่นแป้งหอมลอยมาให้คือเทนหน้าอำลำอำลำแป้งป่องรุ่นนี้ที่คนดีใช้ทาประจำอายเคยแอบหอมแก้มงามยามคำคำหอมตามหัวใจ หลายปีผ่านไปจังใดจังใดเป็นไปหลายต่างกลิ่นแป้งกลายเป็นความหลังไปลับตาสั่งใส่สู่อยู่ใส อายกลืนน้ำตาหูข่าวมาว่าเจ้ามีใหม่ เมื่อรู้ข่าวความเคลื่อนไหว บาดหัวใจอายคนแฟนเก่า เจ้าทาแป้งหอมไปให้ไผดอมโน ลา หรือลืมแป้งป้องเคยทาเอาน้ำหอมมาหยอดแทนเบา เบา ลืมกลิ่นแป้งป๋องน้องเลยลืมอดีตรักเรา ปล่อยให้อายหลงมัวเมา กอดแป้งปองนอนน้ำตาริน คือทอดอย่างแห้งยามได้หอมแป้งที่เจ้าเคยทาอยากลืมอดีตปิดฟ้ากลิ่นหอมยังมาติดใจหิน หิน คิดฮอดอีหลี ทุกนาทีที่ได้ดมกลิ่นแป้งปองมองแล้วทวิน คือทอดอยู่พิน แฟนอายคนเดิ มสวัสดีน้องพามาช้าดีกว่าไม่มาพี่จะไปแล้วเด้อบัดนี้ฝากไปเตะใจสาวทางลพบุรีนะครับลพบุรีลืมแล้วบอกความหลังกับผู้ร้องเพลงมันว่า พูดได้ว่าธรรมดาสาวลพบุรีใจดำเหมือนว่าบ่แม่นใจดำดอกเลยว่ามีที่ชอบก็ไปที่ชอบเหมือนว่า เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆครับผมอย่าโศกอย่าเศร้าครับผมชีวิตนี้ไม่มีอะไรมากมีความรักก็พอแล้ว คือทอดอย่างแห้งยามได้หอมแป้งที่เจ้าเคยทาอยากลืมอดีตปิดฟ้ากลิ่นหอมยังมาติดใจ ยิน คือทอดอีหลี ทุกนาทีที่ได้ดมกลิ่นแป้งปองมองแล้วทวินคือทอดอยู่พิน แฟนอายคนเดิมขออนุญาตครับผม ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ สวัสดีเมื่อคันไฟสวัสดีตอนเย็นอายสิไปแล้วก็มาซาแท้ สิไปแล้วเด้นี่สั้นเอาให้เพลงหนึ่งกันมาล่ะไก่เพลงหนึ่ง เพลงล่าเลยก็ได้ <laughs> ขอบคุณสำหรับของฝากจากน้องสาวคนสวยน้องผ้าครับผมขอให้รวยๆก็แล้วกัน เพลงเก่าๆครับผมของยอดรักสลักใจครับผมฝากศุภชัยไว้น้ำกันแล้วกันนะครับผมนักร้องคิวแรกฝากเอาแน่มันว่า มาธรรมดาเด้ฝากปัสสายันสัญญารักน้อยๆขอให้รักน้อยๆแต่รักนานๆเหมือนว่า ขอ กราบขอบคุณที่ได้รับไปอุ่นการุณ จากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจหายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ปราณี หลั่งไหล ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ฝากไปถึงชลบุรีครับแล้วกันครับน้องไส้ครับผม เหมือนเดิมขอให้รักษาสุขภาพสุขภาพแข็งแรงฝากไปทาง กาฬสินธุ์ด้วยครับ ขออยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เทวาสถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง หมดคันไฟ บ่ลมดีจังไหนบ่มีหนี้มีสินนะโมของฝากก็เต็มนะน้องพาวันนี้น้องพาก็เอา แหนมเนืองมาฝากขอบคุณมากๆครับผม ขอให้ร่ำขอให้รวย ขออยู่คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เทวาสถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม